อ่าก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dingสายแอ๋นะครับ วันนี้ผมมาเจอ ปลาแขยงนะฮะ น้ำมันเสียหรือว่ามันโดนยาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ปลาแขยงทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ย เนี่ย เนี่ยปลาแขยงทั้งนั้นเลยนะนู่นน่ะที่ลอยๆน่ะ ปลาแขยงทั้งนั้นเลย ดูตัวเห็นไหมฮะ นี่เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้น เนี่ยฮะ ปลาแขยงเต็มน้ำเลยอ่ะ มีขวดยาเหลืองๆนะไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่ น้ำมันดำๆนะไม่รู้น้ำมันเสียหรือเปล่าแต่ปลาแขยงทั้งนั้นเลยเนี่ยครับเนี่ย ลอยๆเนี่ย ปลาแขยงทั้งนั้นเลย เนี่ยเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นเนี่ยปลานิลก็ลอย นี่ครับ เนี่ย ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยน่ะ ปลาแขยงทั้งนั้นเลย เนี่ย เนี่ย โดนยาหรือน้ำเสียก็ไม่รู้ ไปดูฝั่งโน้น ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะมันเยอะขนาดเนี้ย เนี่ยทั้งทั้งนั้นเลยนะฮะ เยอะไปหมดเลย เนี่ย เขาลอยขึ้นมาหายใจนะ เต็มไปหมดเลย นี่มาดูฝั่งนี้รอบบ่อทั้งบ่อ เนี่ย ทั้งบ่อเลย เห็นปะ คืองงมากอ่ะ เนี่ย ตัวก็ไม่ใช่เล็กๆนะตัวใหญ่นะฮะ ดูนะฮะโอ้โหยิบยับยิบยับทั้งทั้งน้ำเลยอะทั้งผืนน้ำเลยอะ เอ๊ผมก็งงเหมือนกัน มันเป็นเพราะอะไรน้ำเสียเปล่า แต่ทำไมปลาแขยงเยอะขนาดนี้ ก็มันติดกับคลองนะฮะติดกับคลองฝั่งนั่นนะฮะของของสี่ของสี่ของหลวง ติดฝั่งนู้นนะฮะ เนี่ยฮะ โอ้โห เพียบ เยอะมากอ่ะดูดิทุกคน เนี่ยโอ้โหดูดิ ตัวใหญ่ๆแล้วนะ โอ้โหอะไรเนี่ย เพียบเลย โอ้โห ทั้งนั้นเลยครับปลาแขยง เนี่ย เนี่ยดูดิ ปลาทรงปลาสร้อยลอย ไม่น่ารอดนะฮะ โทร โทรศัพท์เนี่ยฮะ ปลาแขยงทั้งนั้นเลย เยอะมากเลยเนี่ย นี่ฮะดูหนวดฮะดูหนวด อันนี้ไม่ใช่บ่อเลี้ยงนะฮะ มันเป็นคลองทุ่งนา เนี่ย ตัวใหญ่งั้นเลยนะครับผม โอ้ ดูดิ เยอะเลยอะ โอ้โหเพียบเลย งงเหมือนกันนะครับผม ว่าโดนยาหรือว่าน้ำมันเสียแต่มันน้ำก็มีกลิ่นอยู่นะครับผม เออแปลก เต็มไปหมดเลย โอเคครับผม สวัสดีครับ